นี่ครับ ทดสอบกล้องนะครับ สวัสดีครับมาพบกับคลิปงาน DIY ในช่อง Wanna Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะมาทำกล้องนะครับ กล้องมองด้านข้างนะครับ กล้องมองด้านข้างมุมด้านซ้ายรถนะครับ ซึ่งเป็นจุดอับนะครับ เวลาเราจอดรถเทียบชิดฟุตบาทเนี่ยนะครับ เราจะได้มีกล้องมองเห็น ถ้าเรามีกล้องช่วยมองก็จะทำให้สะดวกขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการทำคือผมจะต่อเข้ากับจอรถเราเลยนะครับ จะเอากล้องต่อเข้ากับจอรถ โดยต่อเข้าทางนี้นะครับ ครับ ส่วนกล้องนี้ผมก็สั่งมาจากใน Shopee เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของกล้องก็จะมีนี่นะครับ ตัวกล้อง ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีขั้วต่อนะครับ แล้วก็ชุดสาย ชุดสายต่อกับปลั๊กไฟ ดี ซี นะครับ นี่ แล้วก็นี่ช่องต่อสัญญาณนะครับ สัญญาณภาพนะครับ ในกล่องเขาจะมี นี่นะครับ อันนี้ฮะ สายปลั๊กไฟ ดี ซี นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องไปหาจุดต่อในรถนะครับ จุดต่อไฟบวกไฟลบในรถนะครับ ส่วนเส้นนี้ยาวๆนี่คือเส้นสายสัญญาณสายสัญญาณวิดีโอนะครับ เขาให้มายาวหกเมตรเลยนะครับ แต่ผมว่าจะไม่ใช้ เดี๋ยวเอาสายธรรมดาก็พอ เดี๋ยวผมจะใช้สายนี้ครับ เป็นเอาเส้นสีเหลืองนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โดยทำการถอดเก๊ะออกก่อนนะครับ นี่เพื่อทำการเดินสายไฟนะครับ เก๊ะก็เหมือนเดิมทอดนี่ผมถอดไปแล้วนะ ดึงดึงตรงนี้ก่อนนะครับ ถอดเก๊ะแล้วก็ทำการร้อยสายไฟนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแกะลูกยางตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะทำการร้อยสายกล้องนะครับ นี่นะครับ สายกล้อง นี่ นี่นะครับ เอาปลายนะครับ แหย่เข้าไปในนี้นะครับ แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปเลยครับ แล้วเขาก็จะไปโผล่ข้างในนะครับ นี่ครับ เห็นสายเข้ามา แล้วก็ดึง ดึงออกมาทางนี้นะครับ นี่สาย อย่างนี้ก่อน ครับเดี๋ยวทีนี้ก็เราก็จะเอา กล้องไปติดไว้ตรงกระจกนะครับ ผมจะเดินสายลอยอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ซ่อนเข้าไปในในนี้นะครับเพราะว่ามันจะต้องรื้อเยอะเลยอะครับ อาจจะต้องรื้อแผงประตู แต่ก็ไม่น่าเกลียด <laughs> ไม่น่าเกลียดมากนะครับ เนี่ย โอเค ก็ เอาออก วางไว้ข้างนอกก่อนนะครับ หาที่ติดนะครับ เพราะว่านี่อย่างนี้นะครับเอาสายไว้ข้างหลัง ผมจะติดไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ข้างใต้กระจกอย่างนี้นะครับ เออเราก็ สายอ้อมหน่อย อย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะ แล้วเขาจะมีกาวให้นะครับ ลอกกาวออกก่อน เล็งดีๆนะครับ อ้าวโอเค กล้องเขานี้ปรับได้นะครับนี่ปรับ ปรับได้ ให้เรา เดี๋ยวเราเข้าไปต่อโอเคนะครับอ่ะ ส่วนวิธีการต่อจอก็ เนี่ยสายผมก็เดินเข้ามานี่เลยนะครับ เราเดินสายเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการต่อสายกล้องนะครับ นี่เขาจะเป็นชุดอันนี้เป็นเป็นที่เสียบไฟ ดี ซี นะครับอันนี้เสียบสัญญาณนะครับ แล้วเขาจะมีนี่ครับมาร์กแล้วก็เสียบ เสียบ กดนี่ครับ อันนี้ก็ ต่อกับสายสัญญาณ นี่นะครับ สายสัญญาณเดี๋ยวผมจะใช้สาย นี่ครับ ธรรมดาแล้วเอามาเส้นเดียวพอนะครับ สายของเขาก็มีนะครับแต่มันยาวเกินไปเราใช้ในรถนะครับเพราะว่าสายนั้นเขาเผื่อสำหรับติดกล้องหลังครับแต่เราไม่ได้ใช้ เราก็ไปเอาสาย อาร์ ซี เอ อย่างเงี้ยสาย เอ วี ธรรมดา มาฉีกเอา <laughs> เอาเฉพาะเส้นสีเหลืองมันมาใช้นะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับต่อสีเหลืองต่อเหลืองนะครับ โอเคอันนี้ก็ต่อกับปลั๊กไฟ ดี ซี ที่เขาให้มานะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ แล้ว ไปอีกด้านนะครับ ไปอีกด้านนะครับ ต่อกับ สาย เอ วี Mini Jack ครับของ จอ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ นี่ ต้องใช้ของเฉพาะต้องใช้สายเนี่ยของเฉพาะตรงรุ่นของเขานะครับถ้าเป็นสายธรรมดาอาจจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้านี่ส่วนอันนี้เราก็ ลอยไว้เพราะไม่ได้ใช้นะครับเราใช้แต่ภาพนะครับ ก็ไปเสียบเข้าลง นี่นะครับตรงรูของรถนะครับ นี่ ตรงข้างๆช่อง ยู เอส บี นะครับจะมีรูให้เสียบครับรู เอ วี นะครับ อ่าแค่นี้เองครับ ทีนี้เราก็ต่อไฟ ไฟบวกไฟลบนี่นะครับ นี่นะครับ สายก็เราก็หลังจาก อันนี้สายไฟนะปลั๊กไฟ ดี ซี แล้วก็เสียบนี่นะครับ แล้วก็หาจุดต่อสายไฟโดยที่ผมจะใช้นี่นะครับ ไอ้ที่ปลั๊ก ต่อที่เสียบบุหรี่ในรถนะครับที่จุดบุหรี่ในรถ แต่ปลั๊กแบบนี้ผมซื้อมาแบบที่ว่า เราต้องมาต่อสายเองนะครับ ครับตามร้านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาต่อปลั๊กกันก่อนนะครับ หลังจากที่ทำ ชุดสายไฟมาแล้วนะครับไอ้ที่ต่อบุหรี่นะครับ เราก็ต่อกับนี่นะครับ เสียบไฟ กล้อง แล้วก็อันนี้ไปเสียบที่รถนะครับเสียบที่ช่องต่อบุหรี่รถตรงนี้นะครับ ของรถเรามีอยู่แล้วแต่มีอันเดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ ต่อกล้องหน้ารถก็ต้องซื้อฮับมาเพิ่มนะครับนี่ผมก็เดี๋ยวจะซื้อฮับมาเพิ่มเหมือนกัน แต่นี้ต่อให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูภาพที่จอนะครับว่าติดไหมนี่นะครับติดแล้วนะครับ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ ครับตอนนี้ผมก็เดินสายเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับกล้องติดอยู่นะครับ เดินสายนะครับ นี่นะครับ เข้าข้างใต้นี่นะครับใต้คอนโซลนะครับนี่ แล้วก็พันสายเก็บ ไว้ข้างโบโวแอร์นะครับ พันไว้รวมกันนะครับ นี่ครับสายผมเดินมาแบบนี้นะครับ ออกไปทางโน้นนะครับนี่ ออกมาช่องนี้นะครับ นี่นะครับ เดินลอยๆไว้อย่างนี้นะครับ เวลาปิดประตูนะครับ นี่นะครับกล้องเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับกล้อง เวลากลางคืนกล้องตัวนี้ไฟก็จะติดแล้วนะครับเขาจะมีไฟ นี่นะครับ นี่นะครับ ทดสอบกล้องนะครับ ในซอยนะครับ จอดเทียบ นี่ครับ เวลาจอดเทียบฟุตบาท สามารถเห็นขอบฟุตบาทได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ดูว่าชิดหรือห่างแค่ไหนก็ดูจากกล้องได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจอดแล้วนะครับ เรามาดูการใช้งานกันนะครับ ตอนนี้เราก็ฟังวิทยุอะไรได้ปกตินะครับ ก็เวลาจะใช้กล้องก็ กด กดย้อนกลับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่ คำว่า วี ที อาร์ นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นกล้องเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะติดแบบผมนะครับ เป็นงาน DIY นะครับ ทำใช้เองนะครับ ราคา ประหยัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Wanna Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
Let it go, let my body go. Take our bodies higher and higher.